สวัสดีครับ ผมหมอสมศักดิ์เทียมเก่านะครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อในสารพันปัญหาโรคระบบประสาทครั้งที่ สิบสอง นะครับ ถ้ามีประเด็นข้อสงสัยใดๆ หรือมีข้อเสนอแนะ หรือมีคำถามถามมาได้นะครับ ที่อีเมลสมเทีย แอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ เป็นผู้ป่วยหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปี มีอาการปวดศีรษะเป็นเป็นหายหาย โดยบอกว่าจะปวดเฉพาะช่วงที่มีรอบประจำเดือน ก็คือมีพอมีประจำเดือนปุ๊บวันที่หนึ่งก็จะเริ่มปวดทันที มีอาการปวดหัวบริเวณขมับและลามมาที่เบ้าตาซ้ายบ้างขวาบ้าง แต่ว่าเด่นที่ข้างซ้ายมากกว่า อาการแต่ละครั้งเนี่ยนานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็ช่วงอื่นๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอาการปวดศีรษะบางครั้งก็มีอาการปวดก่อนที่จะมีประจำเดือน หนึ่ง วัน บางครั้งมีอาการรุนแรงมากจนอาเจียน แล้วก็บางครั้งก่อนที่จะมีอาการปวดศีรษะก็จะมีอาการตาพร่ามัวนำมาก่อน การวินิจฉัยโรคเป็นอะไรดีครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยอาการปวดศีรษะที่เป็นเป็นหายหายเวลาเป็นก็เป็นเวลาหายก็หาย เป็นนาน สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ มีความสัมพันธ์กับไมเกรนเนี่ยนะครับ แบบเนี้ยเราเรียกว่าปวดโรคปวดศีรษะไมเกรนมากที่สุด แล้วก็ยิ่งถ้ามีความสัมพันธ์กับรอบประจำเดือนนี้ก็ยิ่งเป็นตัวสนับสนุนว่าน่าจะเป็นไมเกรนซึ่งสัมพันธ์กับรอบประจำเดือนนะครับ ประกอบกับมีอาการที่เห็นภาพผิดปกติเนี่ยก็คือเราเรียกว่าเป็น visual aura นำมาก่อน อันนี้ก็ยิ่งยืนยันว่าน่าจะเป็นไมเกรนชนิดที่มีออร่าและก็มีความสัมพันธ์กับรอบประจำเดือน การรักษานะครับ การรักษาผู้ป่วยแบบนี้ก็คือการแนะนำให้ทานยาแก้ปวดกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือชื่อทางการแพทย์ว่า เอ็นเซด นะครับ โดยทานก่อนที่จะมีอาการก็คือว่าถ้าผู้ป่วยเนี่ยรู้ว่าจะปวดศีรษะวันไหนแน่ เพราะว่ารู้รอบประจำเดือนนะครับ ถ้าในกรณีที่คนมีประจำเดือนที่ตรงแบบเนี้ยเราก็จะแนะนำให้ทานก่อนเลย เช่นรู้ว่าจะปวดวันแรกของการมีรอบเดือนฉะนั้นพอก่อนหนึ่งวันเราก็ให้ทานยากลุ่มเหล่านี้เลยนะครับ ก็จะสามารถที่จะลดอาการปวดแล้วก็ป้องกันการปวดได้ หรือในกรณีที่อาการปวดแต่ละครั้งนั้นรุนแรงแล้วก็เป็นอยู่หลายวันช่วงที่มีรอบประจำเดือนเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเราก็อาจจะใช้ยาที่ใช้ป้องกันในการเกิดโรคปวดศีรษะไมเกรนหรือที่เรียกว่า migraine prophylaxis ได้นะครับ สิ่งที่ให้เรียนรู้จากผู้ป่วยรายนี้ก็คือไมเกรนที่สัมพันธ์กับรอบประจำเดือนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นผลจากคิดไปเองหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เป็นความสัมพันธ์จริงๆ แล้วก็การดูแลตนเองของผู้ป่วยทั่วไปที่มีอาการแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าอาการนั้นไม่รุนแรงก็สามารถที่จะซื้อยาจากร้านขายยาคุณภาพที่มีเภสัชประจำอยู่ได้นะครับ ซื้อยาในกลุ่มที่เราเรียกว่าไม่ใช่สเตียรอยด์เนี่ยนะครับ ทานได้นะครับ โชคดีครับ